สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ ตู้เชื่อม AUSTIN 2 ระบบ เชื่อม MIG เชื่อมทูบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ การเชื่อมนี่ง่ายเลยนะครับ จะเชื่อมตรงไหนกดเชื่อมเลยครับ ไฟแรงมากเลยนะครับ พอครับ ต่อไปเป็นเชื่อมทูบนะครับ ก็คือว่าง่ายมากเลย แค่ปรับเปลี่ยนระบบนะครับ ไม่ต้องสลับสาย พร้อมเชื่อมทูบได้ต่อเลยครับ ไฟแรงไม่มีสะดุดเลยนะครับผม พอครับ ในชุดเขาก็จะมีสายมิกแถมให้นะครับ สายเชื่อมสายดิน ลวดฟักคอหน้ากากแปลงเคาะมีให้หมดเลยนะครับ ด้านข้างเป็นที่ใส่ลวดนะครับ ตู้ตัวนี้ 2 ระบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับผม มาดูรอยเชื่อมกันนะครับ นี่สวยเลยนะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับ โปรโมชั่นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ ราคาไม่แพงนะครับ ส่งฟรีหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง